สืบเนื่องจากวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จึงได้จัดการประกวดคลิปภาพยนตร์สั้นเพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ซึ่งในคราวที่แล้วเราได้พาทุกท่านไปรับฟังความรู้สึกจากน้องๆ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ มาในคราวนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมความรู้สึกจากน้องๆ จากนักเรียนช่างฝีมือทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศที่ได้รับรางวัลกันค่ะ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนช่างฝีมือทหารภานุพงษ์ชาญวิโรจน์ชั้นปีที่หนึ่งภาคปกติสาขาวิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์ชื่อเล่นชื่อฟุกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนักเรียนช่างฝีมือทหารหญิงศศิกานต์ ปานไกร ชั้นปีที่สอง ภาคสมทบ สาขาวิชาชีพช่างแมคคาทรอนิกส์ ชื่อเล่นชื่อยาหยีค่ะ
ขอให้น้องเล่าถึงแรงบันดาลใจในการทำคลิปเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
แรงบันดาลใจของผมคืออยากให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ได้รับทราบถึงความสามารถพระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
และสุดท้ายนี้น้องอยากฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ หนูอยากให้ฝากถึงคนรุ่นหลังนะคะ ระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็ให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างพอเพียงค่ะ
และจากการประกวดคลิปเนื่องในวันพระบิดาฝนหลวงนี้ทำให้น้องได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ครับผมได้รับรู้ได้ได้รับรู้ถึงการที่การทำงานของโครงการครับโครงการฝนหลวงเนี่ยครับและได้รับความรู้ที่เอาไปใช้ในการทำงานทำโปรแกรมครับ
ส่วนหนูนะคะ อยากให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนพอเพียงในการใช้ชีวิตค่ะ
ขอให้พวกหนูเล่าถึงแรงบันดาลใจในการส่งคลิปเข้าประกวดในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ก็แสดงให้เห็นพระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ ว่าขั้นตอนการทำฝนหลวงเป็นอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร ที่ชอบโครงการนี้นะคะ ก็เพราะว่าประเทศไทยในภาคต่างๆนะคะ ก็มีการแล้งมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานหรือภาคต่างๆ ก็ทำให้ชาวบ้านเกษตรกรนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้โครงการนี้มันน่าเชิดชูขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ
ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปี เป็นปีแห่งการกำเนิดฝนหลวงพระราชทาน นับจากวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำริที่จะคิดค้นวิจัยหาวิธีการทำฝนหลวง เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่ประสบภัยแล้ง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง และกำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ และจารึกไว้เป็นวันสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย
วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง
สวัสดีครับพี่ฝนผมนักเรียนช่างฝีมือทหารฟุกครับ พี่ฝนครับพอทราบหรือไม่ว่าการทำฝนหลวงให้ประโยชน์อะไรบ้างต่อประชาชนครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนจะเล่าให้น้องฟลุกฟังนะครับ
สายฝนจากฟากฟ้า สู่ปวงประชาด้วยพระเมตตา พระราชทานฝนหลวงให้ปวงชนชาวไทย เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไป สิบห้า จังหวัดของภาคอีสาน ทรงทอดพระเนตรเห็นความแห้งแล้งอย่างรุนแรง ขาดน้ำในการดำรงชีวิตและในการเกษตร ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ทรงสังเกตเห็นบางสิ่ง จนมีพระราชดำรัสว่า
เงยดูท้องฟ้า มีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเมฆนี้ลงมาให้ได้ ก็เคยได้ยินเรื่องการทำฝน ฝนทำได้ มีหนังสือ เคยอ่านหนังสือ ทำได้
ทรงศึกษาค้นคว้าและวิจัยทางเอกสาร ทั้งด้านวิชาการอุตุนิยมวิทยาและการดัดแปลงสภาพอากาศ ซึ่งทรงรอบรู้และเชี่ยวชาญ เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ จนทรงมั่นพระทัย นับเป็นจุดเริ่มต้นของฝน และเป็นจุดสิ้นสุดความทุกข์ของชาวไร่ชาวนา อันเกิดจากน้ำพระราชหฤทัย โครงการฝนหลวงใช้หลักการคือ ดัดแปลงสภาพอากาศ เลียนแบบธรรมชาติเพื่อให้เกิดฝน เป็นกรรมวิธีที่เหนี่ยวนำน้ำจากฟ้า ซึ่งต้องใช้เครื่องบินที่มีอัตราการบรรทุกมากๆ บรรจุสารเคมีขึ้นไปโปรยในท้องฟ้า เริ่มจากการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ที่ต้องการให้ฝนตก อาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ เรียกว่าการโจมตีแบบแซนด์วิช มี สาม ขั้นตอน หนึ่ง ก่อกวน คือทำให้เกิดเมฆจำนวนมาก ในขั้นตอนนี้ไปกระตุ้นให้มวลอากาศเกิดการลอยตัวขึ้นสู่เบื้องบน เพื่อให้เกิดกระบวนการการชักนำไอน้ำหรือความชื้นเข้าสู่ระบบการเกิดเมฆ สอง เลี้ยงให้อ้วน คือเพิ่มขนาดเมฆให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นระยะที่สำคัญมากในการปฏิบัติการฝนหลวง เพราะจะต้องไปเพิ่มพลังให้กับการลอยตัวของก้อนเมฆให้ยาวนานออกไป สาม โจมตี คือ เมื่อเมฆลอยอยู่บนพื้นที่เป้าหมาย เครื่องบินจะโปรยเกลือโซเดียมคลอไรด์และผงยูเรีย เพื่อเร่งให้เมฆกลั่นตัวเป็นฝน ประโยชน์ของฝนเทียมนั้น นอกจากจะช่วยในเรื่องการเกษตรและอุปโภคบริโภคแล้ว ยังช่วยในเรื่องเสริมสร้างเส้นทางคมนาคมทางน้ำ รวมทั้งช่วยดับไฟป่าได้อีกด้วย โครงการตามพระราชดำริฝนหลวงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก และได้จดสิทธิบัตรในเวลาต่อมา ด้วยความสำคัญและความต้องการให้มีปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือทวีมากขึ้น ฉะนั้นเพื่อให้งานปฏิบัติการฝนหลวงสามารถปฏิบัติการช่วยเหลือเกษตรกรได้กว้างขวาง และได้ผลดียิ่งขึ้น รัฐบาลจึงได้ตราพระราชกฤษฎีกาก่อตั้งสำนักงานปฏิบัติการฝนหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อเป็นหน่วยงานรองรับโครงการพระราชดำริฝนหลวงต่อไป กระทั่งมีการปรับปรุงและพัฒนาปฏิบัติการฝนหลวงมาจนถึงปัจจุบัน ฝนหลวง เสมือนพรจากฟ้า ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานผ่านเม็ดฝนอันฉ่ำเย็น เป็นการดับทุกข์คลายร้อนให้ประสบนิกรไทย นานหลายทศวรรษ ความฉ่ำเย็นจากฝนหลวงแผ่ปกทั่วแผ่นดิน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์